ชีวิตคนอีสานกินอยู่กันอย่างง่ายๆ หิวเมื่อไรก็ขุดหาได้ในน้ำในดิน
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดี สวัสดี และสวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็น โอ้ไอเราก็รีบจังอ่ะ อ่ะ ชื่อ Cheese ครับผม ก็ ก็เรียก Cheese นั่นแหละครับ น่าจะง่ายสุดแล้ว ส่วนตัวผมแค่มองว่าเราอยากจะมาหาประสบการณ์ในการร้องเพลงในการทำเพลงในการ mix เพลงอะไรต่างๆนะครับ เป็นคนที่ชอบหาความรู้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ดีใจนะครับ ดี ดีใจมาก เพราะว่าคนอื่นเขาก็เก่งนะครับ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีฝีมือระดับหนึ่ง เราก็เฉือน เฉือนชนะเขามาได้ เราดีใจมาก กด sub กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ทั้งผมและคนอื่น แล้วก็ช่อง Zygote ด้วยนะครับผม ถ้าตอนเนี้ยชอบที่สุดก็จะเป็นคณะขวัญใจครับ เพลงคุณไปอยู่ดาวพลูโตแล้วครับผม ไป อ่า ฉันอยู่ได้แล้วครับ อยู่ได้แล้วของลิป อ่า ของลิปตาครับผม ส่วนตัวจะร้องเป็นโฟล์กซองครับ สบายๆ แต่ก็จะโดนเพื่อนบังคับให้ร้องร็อกบ่อยๆ ก็คนดีคนหนึ่งครับ มีครับ มีแน่นอน ถ้าไม่ขี้เกียจ spoil ได้เหรอพี่ ก็อาจจะเป็นเพลงอกหักอะครับ สักเพลงหนึ่ง แต่ แต่ แต่ไม่รู้นะว่าแบบ แต่ไม่รู้นะว่าในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นเพลงน่ารัก ๆ ก็ได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แค่ แค่เผื่อแบบช่วงนั้นมันอาจจะแบบมีความรักอะไรงี้ไง มันก็อาจจะคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดหนึ่ง อะไรเงี้ยพี่ อืม แตงโมดีกว่า ชุ่มคอครับผม ส่วนตัวผมได้หมดนะ เอาของแบบกลางๆแล้วกันพี่ มันยังบางมันยังได้เคี้ยวไงพี่ มันยังแบบพอกินได้ มันไม่ได้แบบนิ่มจนเกินไป ส่วนตัวได้หมดนะครับ แต่ชอบแมวมากกว่า หมาครับ อะ หยอก ๆ ๆ ๆ หยอก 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 อืม มันบดแล้วกัน มัน มันเลี่ยนเนยพี่ มัน อืม มัน มันมีเนยเยอะ ผม ผมกินเนยเยอะไม่ค่อยได้ กินแล้วมึนหัว อืม เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ย ส่วนตัวนะ ให้ ให้ทางยุโรปมากกว่า เพราะยุโรปแบบ บ้าน บ้านเขาค่อนข้างที่จะหนาว แล้วก็ สิ่งสถาปัตยกรรมสวยครับผม ธรรมชาติดีครับ ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง แต่เอเชียก็ดีนะ แต่ผมอยากไปยุโรปมากกว่า ก็ สองต่อสอง มันก็ดีครับ แต่อยู่หลายคนดีกว่า ปลอดภัยเวลาแบบเจอแก๊งอันธพาล อะไรงี้ อยู่หลายคนดีกว่า ถ้าซื้อของเสร็จก็ต้องใส่ถุงอยู่แล้วครับ ถึงแม้มันจะดูว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับโลก แต่ผมมองว่า ถุงพลาสติกพวกเนี้ยเราสามารถเก็บมาใช้ทำเป็นถุงขยะได้ครับผม บ๊ายบายครับ